เสียงโห่ร้องดังกึกก้องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ตาก้อน เศรษฐีผู้มั่งคั่งกำลังประกาศหาคู่ให้แก่ปูนา ลูกสาวสุดที่รักของเขา ปูนาเป็นหญิงสาวร่างใหญ่ น้ำหนักตัวแตะหลัก150 กิโลกรัม แต่ใบหน้าของเธอนั้นช่างหวานหยดย้อย ดวงตากลมโตเป็นประกายแฝงไปด้วยความอ่อนโยน แต่ละแวกนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบลูกสาวตาก้อนเลยสักคน ใครก็ตามที่สามารถดูแลลูกสาวข้าได้เป็นอย่างดี ข้าจะยกสมบัติให้ครึ่งหนึ่ง ตาก้อนพูดขณะที่ยืนอยู่หน้าหีบสมบัติที่ตนยกออกมาตั้งที่ลานกลางตลาดชุมชน เสียงตาก้อนก้องกังวาน ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วสารทิศ ดึงดูดชายหนุ่มมากหน้าหลายตา ให้มาสมัครเป็นลูกเขยตาก้อน ณบ้านหลังเล็กๆริมชายป่าที่หลังหมู่บ้าน ศิลป์นั่งอยู่บนเสื่อไม้ไผ่ ดวงตาของเขาเป็นประกาย ข้างๆกันนั้น ภรรยาของเขานั่งอุ้มลูกชายน้อยวัยไม่กี่เดือน ใบหน้าของเธอซีดเซียว ร่างกายผายผอม เมียจ๋า เสียงของศิลป์เอ่ยเรียก แฝงไปด้วยความตื่นเต้น ได้ยินข่าวปูนาลูกสาวเศรษฐีตะก้อนไหม เขาประกาศหาคู่ครองน่ะ ใครชนะใจปูนาได้ จะได้ทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งเชียวนะ ภรรยาของศิลป์นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ได้ยินจ้ะ พี่คิดว่าพี่จะลองไปสมัครดู ศิลป์พูด ดวงตาของเขายังคงเปล่งประกายแวววับ ถ้าพี่ได้แต่งงานกับปูนา เราก็จะรวยกันแล้ว เราจะมีเงินทองมากมาย ไม่ต้องลำบากแบบนี้อีกต่อไป ภรรยาของศิลป์กัดริมฝีปากแน่น เธอรู้ดีว่าศิลป์เป็นคนโลภมาก และเธอก็รักเขามากจนไม่กล้าที่จะขัดใจ แต่แล้วฉันกับลูกล่ะ เธอพูดเสียงสั่น ศิลป์หันมองภรรยาและลูกน้อย ดวงตาของเขาแวบหนึ่งด้วยความรู้สึกผิด แต่ความโลภก็เข้าครอบงำอีกครั้ง ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พี่จะดูแลพวกเธอเป็นอย่างดี พี่จะไม่ทิ้งพวกเธอไปไหนหรอก ศิลป์พูดปลอบใจ ภรรยาของศิลป์ได้แต่นั่งเงียบๆ น้ำตาคลอเบ้า เธอรู้ดีว่าคำพูดของศิลป์นั้นเชื่อถือไม่ได้ แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะขัดขืน ถ้าพี่อยากไปฉันก็ไม่ห้ามหรอกนะ แต่ขอให้พี่สัญญาว่าจะดูแลเราทั้งสองคนแม่ลูกเป็นอย่างดีแล้วกัน ศิลป์ยิ้มกว้าง เขาลูบหัวภรรยาเบาๆ ได้สิ พี่สัญญา แต่ในใจของเขานั้น เขาไม่ได้คิดที่จะรักษาสัญญาเลยแม้แต่น้อย เขาหวังเพียงแค่จะแต่งงานกับปูนา เพื่อฮุบทรัพย์สมบัติแล้วทิ้งปูนาและภรรยาของเขาไปใช้ชีวิตสุขสมที่อื่น ในขณะเดียวกัน เมฆเดินเข้าไปในห้องเล็กๆ ที่ปู่ของเขานอนพักอยู่ในบ้าน ใบหน้าของปู่ซีดเซียวร่างกายซูบผอม ปู่ ปู่ลืมตาขึ้นมอง ดูหลานชายด้วยความรัก เมฆมาแล้วหรือ ปู่ของเขาพูดเสียงแหบแห้ง เมฆนั่งลงที่ข้างๆปู่ เขากุมมือปู่อย่างแผ่วเบา ปู่เป็นยังไงบ้างครับ ก็ยังทรงๆอยู่น่ะ หมอบอกว่าต้องใช้ยาดีๆ ถึงจะหาย เมฆถอนหายใจ เขาไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อยาดีๆให้แก่ปู่ ปู่ครับ ผมตัดสินใจแล้วนะ ตัดสินใจอะไรหรือ ปู่ถาม ผมจะไปสมัครเป็นลูกเขยของตาก้อน ปู่ขมวดคิ้วแน่น ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะ ผมต้องการเงินครับ ผมต้องการเงินมารักษาปู่ ปู่ของเมฆเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น เมฆ เมฆฟังปู่นะ ถ้าเอ็งไม่ได้รักลูกสาวเขาจริงๆ อย่าฝืนทำแบบนั้นเลย สงสารเขา แต่ผมไม่มีทางเลือกนะปู่ ผมไม่อยากเสียปู่ไป ปู่เข้าใจนะเมฆ แต่ปู่ก็ไม่อยากให้เอ็งทำอะไรที่ผิด ปู่ไม่อยากให้เอ็งต้องเสียใจในภายหลัง เมฆก้มหน้าลง เขาไม่รู้จะพูดยังไงต่อดี ปู่ครับ ผมรักปู่นะครับ เออ เออ ปู่ก็รักเอ็ง แต่ปู่นะไม่อยากให้เอ็งทำอะไรที่ผิดเพื่อปู่นะ เมฆได้ยินเช่นนั้นก็เงียบไป เขาคิดทบทวนคำพูดของปู่อย่างถี่ถ้วน และในที่สุดเมฆก็ตัดสินใจ ปู่ ผมจะไม่ทำอะไรผิด ผมจะหาทางนำเงินมารักษาปู่ให้ได้ ดีแล้วละหลานปู่ ปู่เชื่อนะว่าเอ็งจะต้องทำได้ เมฆกอดปู่เอาไว้แน่น เขาจะหาทางมารักษาปู่ให้ได้ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรผิดอย่างที่ปู่พูด สุชินพ่อค้าข้าวหนุ่มรูปงาม ยืนมองดูปูนาจากระยะไกล ดวงตาของเขานั้นเป็นประกาย แต่ไม่ใช่ด้วยความรัก แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน สุชินเป็นคนฉลาด เขาใฝ่ฝันที่จะเป็นพ่อค้าข้าวที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศ ยุคนี้เป็นยุคที่ธุรกิจค้าข้าวเฟื่องฟู สุชินมองเห็นโอกาสที่จะใช้เงินของตะก้อนไปต่อยอดธุรกิจของตน สุชินจึงเริ่มวางแผนเข้าหาปูนา เขาแกล้งทำเป็นบังเอิญเจอเธอหลายครั้งที่ตลาด เมื่อปูนาแวะมาซื้อข้าวที่ร้านเขา เขาเข้าไปกล่าวทักทายเธอด้วยรอยยิ้มที่แสนอบอุ่น สวัสดีครับ ปูนา สุชินพูด แวะมาซื้อข้าวเหรอครับ ค่ะ มาซื้อข้าวไปหุงอะค่ะ ข้าวที่ร้านผมเป็นข้าวอย่างดีเลยนะ ผมคัดมาพิเศษทุกๆกระสอบเลยครับ รับรองเลยว่าต้องอร่อยถูกใจคุณปูนาแน่นอน ปูนาได้ยินเช่นนั้นก็ยิ้ม งั้นฉันขอลองซื้อกระสอบนี้ไปหุงดูนะคะ สุชินตักข้าวใส่ถุงให้ปูนาอย่างชำนาญ ปูนาครับ สนใจเรื่องธุรกิจค้าข้าวไหม อ๋อ สนใจค่ะ พ่อของฉันก็ทำธุรกิจค้าข้าวเหมือนกัน สุชินยิ้มกว้าง งั้นก็ง่ายเลยสิครับ เรามาคุยเรื่องธุรกิจกันไหม ผมนะ มีไอเดียดีๆ ที่จะช่วยให้ธุรกิจค้าข้าวของคุณพ่อคุณน่ะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเลยนะ จริงเหรอคะ จริงสิครับ ผมยินดีที่จะแบ่งความรู้ แบ่งประสบการณ์ของผมให้แก่คุณเลยนะ ปูนาและสุชินจึงนั่งคุยเรื่องธุรกิจกัน สุชินแสดงความคิดเห็นอันชาญฉลาดของเขาออกมา ปูนาเองก็รู้สึกประทับใจในความรู้และความสามารถของสุชิน สุชินคะคุณเก่งมากๆเลยค่ะ ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย สุชินยิ้ม ผมก็ยินดีนะที่ได้ช่วยเหลือคุณ ผมยินดีเสมอเลยนะครับ คุณมาปรึกษาผมได้ตลอดนะ ปูนาเริ่มรู้สึกหวั่นไหว เธอไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนที่ชาญฉลาด และเอาใจใส่เธอแบบนี้มาก่อน สุชินมองดูปูนา ดวงตาของเขาเป็นประกาย เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่า แผนการของเขาจะสำเร็จ ในขณะที่ชายหนุ่มทั้งสามต่างพยายามเอาชนะใจปูนา กล่ำเพื่อนชายที่แอบรักปูนามาตั้งแต่เด็ก กลับได้แต่มองดูอยู่ห่างๆ เขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีอะไรเทียบเท่ากับชายหนุ่มทั้งสามคน ปูนาเองก็รู้สึกสับสน เธอไม่รู้ว่าใครกันแน่นะที่รักเธอจริง ใครที่หวังเพียงแค่ทรัพย์สมบัติของพ่อ เธอจึงมักจะไปปรึกษาปัญหากับกล่ำ กล่ำฉันควรจะเลือกใครดี กล่ำมองดูหญิงสาวที่เขารัก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใย ปูนา ฟังนะ คนที่รักเธอจริงน่ะ จะรักที่ตัวเธอ ไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของพ่อเธอ คำพูดของกล่ำทำให้ปูนาฉุกคิด เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของชายหนุ่มทั้งสามคนมากขึ้น สินมักจะพูดถึงแต่เรื่องเงินทอง เมฆนั้นเอาแต่มือลอยไม่ได้สนใจเธอ เขานั้นคิดถึงแต่ปู่ของเขา ส่วนสุชินก็มักจะชวนเธอคุยเรื่องธุรกิจแทบทุกครั้งที่เจอเธอ วันหนึ่ง ปูนาแกล้งทำเป็นขี่รถล้ม ต่อหน้าชายหนุ่มทั้งสามคนที่กำลังนั่งรอเธออยู่ที่หน้าบ้าน สินกับสุชินต่างตกใจ แต่กลับไม่เข้ามาช่วยเหลือ โห ตัวใหญ่ขนาดนี้ ใครจะไปประคองไหววะ ชายหนุ่มทั้งสองคนบ่นพึมพำ แต่เหตุการณ์ตรงหน้ากลับเป็นเมฆที่วิ่งเข้ามาประคองเธอ ปูนาเป็นอะไรไหมเนี่ย เมฆถามด้วยความห่วงใย ไม่เป็นอะไรหรอกจ้าแค่ถลอกนิดหน่อยเอง ในตอนนั้นปูนาก็รู้แล้วว่าใครคือคนที่เธอจะปฏิเสธการแต่งงานในครั้งนี้ ที่ลานหน้าบ้านของตะกอนคึกคักไปด้วยผู้คน ชายหนุ่มทั้งสามคนต่างยืนประจำตำแหน่ง เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันทำอาหารเพื่อเอาชนะใจปูนา ปูนานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้แกะสลักอย่างดี ดวงตากลมโตของเธอเป็นประกาย เธอตื่นเต้นที่จะได้ชิมอาหารฝีมือของชายหนุ่มทั้งสามคน ตะกอนก้าวขาออกมาที่หน้าลาน ยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ทุกคนเงียบ เอาละเอาละทุกคน การแข่งขันทำอาหารเพื่อหัวใจของลูกสาวข้าคนนี้ จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ เสียงโห่ร้องดังกึกก้อง ชายหนุ่มทั้งสามต่างเริ่มลงมือทำอาหาร สินมั่นใจในฝีมือการทำอาหารของตนมาก เขาเลือกอาหารจานหรูหราประณีตและบรรจง เมฆเลือกทำอาหารพื้นบ้าน แต่รสชาติกลับจัดจ้าน เขาจำได้ว่าปูนานั้นชอบกินอาหารรสจัดมาก สุชินเลือกทำอาหารที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร เขาหวังจะสร้างความประทับใจให้แก่ปูนา กลิ่นหอมๆของอาหารโชยไปทั่วลาน ปูนานั่งน้ำลายสอ เธอแทบจะรอไม่ไหวที่จะชิม ช่วงเวลาผ่านไป ชายหนุ่มทั้งสามคนต่างทำอาหารเสร็จแล้ว พวกเขานำอาหารมาวางเรียงกันที่หน้าปูนา ปูนาลุกขึ้นยืน เธอเดินไปดูอาหารแต่ละจานอย่างละเอียด เธอสูดกลิ่นหอมๆของมัน ดวงตาของเธอนั้นเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น ปูนาเริ่มต้นชิมอาหารของศิลแต่เธอกลับขมวดคิ้ว อาหารของศิลนั้นดูสวยงาม แต่รสชาติกลับจืดชืด ไม่อร่อยถูกปากเธอเลย ปูนาชิมอาหารของเมฆต่อ เธอเบิกตากว้าง อาหารของเมฆนั้น รสชาติจัดจ้านและอร่อยถูกปากเธอมาก สุดท้ายปูนาก็ชิมอาหารของสุชิน เธอทำหน้าแปลกใจ อาหารของสุชินนั้นรสชาติแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แต่ก็อร่อยดีนะ ปูนาคิดอยู่นาน เธอไม่รู้จะเลือกอาหารของใครดี ในที่สุดปูนาก็ตัดสินใจ เธอเดินไปหาเมฆ ฉันเลือกอาหารของเธอ ปูนาพูด เมฆยิ้มกว้าง ขอบคุณมากนะครับ ศิลและสุชินต่างผิดหวัง แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ พวกเขาจะต้องหาทางเอาชนะปูนาให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม ศิลและสุชินนั่งอยู่ในห้องของเขา ใบหน้าของพวกเขาเคร่งเครียด เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป ไอ้เมฆจะต้องชนะใจปูนาเป็นแน่ สุชินพยักหน้า ข้าเห็นด้วย เราต้องกำจัดเมฆ แต่จะทำเช่นไรกันล่ะ สินถามสุชิน เราจะต้องกำจัดไอ้เมฆไม่ให้ปูนาสงสัย สุชินคิดอยู่นานในที่สุดเขาก็คิดแผนการร้ายขึ้นมาได้ ข้ามีแผน เราจะต้องช่วยกันใส่ร้ายมัน ใส่ร้ายยังไงหรือ สินถามสุชิน เราจะต้องใส่ยาลงไปในอาหารที่มันทำ มันทำอาหารอร่อยนักไม่ใช่หรือ เมื่อปูนากินเข้าไป เราก็จะใส่ร้ายว่ามันน่ะเป็นคนใส่ยาลงไป สินเบิกตากว้าง มันจะดีหรือ มันเป็นวิธีเดียวที่เราจะกำจัดไอ้เมฆได้นะ หรือเองมีวิธีดีกว่านี้ ถ้าปูนาเชื่อว่าเมฆเป็นคนทำร้ายเธอ เธอจะต้องเกลียดไอ้เมฆแน่ๆ สุชินพูด สินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ในที่สุดเขาก็ตกลงปลงใจเอาด้วย เอาก็เอาวะ ข้าจะทำตามแผนของเองก็แล้วกัน วันรุ่งขึ้น เมฆก็ได้นำอาหารมาให้ปูนาเหมือนเช่นเคย แต่คราวนี้สินแอบใส่ยาถ่ายลงไปในอาหารนั้นด้วย ปูนาเมื่อได้กินอาหารเข้าไปแล้วก็ท้องเสียรุนแรงและล้มป่วยลงทันที สินและสุชินรีบเข้ามาดูอาการของเธอ ปูนาเป็นอะไรไปหรือ สินถามด้วยความเป็นห่วง ฉันก็ไม่รู้อ่ะ ฉันรู้สึกปวดท้องมากๆเลย แล้วก็ถ่ายตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย สุชินมองดูเมฆด้วยสายตาที่อาฆาตแค้น ไอ้เมฆเอ็งทำอะไรลงไปวะ เอ็งเอาอะไรมาให้ปูนากินเนี่ย สุชินแกล้งถาม ผมทำอะไรหรือ ผมไม่เข้าใจ นายใส่อะไรลงในอาหารใช่ไหม สุชินพูดกล่าวหา เมฆตกใจในทันที ไม่ ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ ปูนามองดูเมฆด้วยความสงสัย เธอเริ่มเชื่อคำพูดของสุชิน ฉันท้องเสียหลังจากที่กินอาหารของเธอ เมฆ เธอออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ปูนาพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เมฆเสียใจมาก เขาพยายามอธิบาย แต่ปูนาก็ไม่ฟัง เมฆจึงเดินออกไปจากบ้านของปูนาด้วยความเศร้า สินและสุชินยิ้มอย่างผู้ชนะ พวกเขาคิดว่าแผนการของพวกเขาสำเร็จแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่ากล่ำได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาจะต้องหาทางช่วยเหลือเมฆและเปิดโปงแผนการร้ายของสินและสุชินให้ได้ เองต้องช่วยข้ารวบหัวรวบหางนางอ้วนนี่นะ แล้วข้าจะให้ส่วนแบ่งเองอย่างงามเลย สุชินพูดกับสิน คืนนั้นสินและสุชิน พร้อมสมุนของเขาแอบเข้าไปในบ้านของปูนา พวกเขาจับปูนามัดมือมัดเท้า เธอพยายามดิ้นรนต่อสู้ แม้ว่าเธอจะตัวใหญ่ยักษ์ แต่เธอก็สู้แรงของผู้ชายหลายคนไม่ไหว พวกเขาพาเธอออกไปจากบ้าน พวกเขาพาปูนาไปขังเอาไว้ในโกดังร้างแห่งหนึ่ง สุชินมัดปูนาเอาไว้กับเสา ปูนาพยายามดิ้นรนอีกครั้ง แต่เชือกที่มัดเธอนั้นก็แน่นจนเกินไป ปล่อยฉันนะ ปล่อย อย่าดิ้นรนเลยปูนา เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก นายต้องการอะไรเนี่ย ฉันต้องการให้เธอแต่งงานกับฉันไง เธอต้องเลือกฉันคนเดียวเท่านั้น ไม่ ฉันไม่มีวันแต่งงานกับนายหรอก ฉันไม่มีทางเลือกนายแน่นอน จำเอาไว้ กล่ำนั่งอยู่ที่หน้าบ้านของปูนา ก่อนหน้านี้เขาเห็นสุชินและสมุนของเขาแอบย่องเข้าไปในบ้าน เขาจึงรีบวิ่งไปดู กล่ำแอบมองเข้าไปในบ้าน เขาเห็นสุชินมัดมือมัดเท้าปูนา แล้วฉุดเธอออกไป กล่ำตกใจมาก เขารู้ว่าสุชินและศิลต้องลักพาตัวปูนาไปแน่ๆ แต่ลำพังเขาคนเดียวคงทำอะไรไม่ได้ กล่ำรีบวิ่งไปหาเมฆ เขาเล่าเรื่องที่เขาเห็นให้เมฆฟัง มันกล้าดียังไงนะ มาลักตัวปูนาไป เราต้องช่วยปูนานะ กล่ำพูด เมฆได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้า ข้าจะล่วงหน้าไปก่อน กล่ำเองไปตามตำรวจ เมฆและก่ำเริ่มทำตามแผน เมฆตามหาปูนา พวกเขาถามชาวบ้านในหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครเห็นว่าสุชินพาปูนาไปไหน เมฆและกล่ำไม่ยอมแพ้ พวกเขาออกตามหาปูนาทั้งคืน ในที่สุดพวกเขาก็พบรอยเท้าของสุชินและสมุนของพวกมัน รอยเท้านั้นนำไปสู่โกดังร้างแห่งหนึ่ง เมฆและกล่ำมองหน้ากัน พวกเขารู้ว่าปูนาต้องถูกขังอยู่ในโกดังแห่งนี้แน่ๆ ทั้งสองค่อยๆย่องเข้าไปในโกดัง พวกเขาเห็นปูนาถูกมัดเอาไว้กับเสา ปูนา เมฆส่งเสียงกระซิบเรียก ปูนาหันมามองเมฆ เธอดีใจมากที่ได้เห็นเขา เมฆกลำ ปูนาพูด ช่วยฉันด้วย เมฆและก่ำวิ่งเข้าไปหาปูนา แต่สุชินและสมุนของเขาก็เข้ามาขวางเอาไว้ หยุดนะ ถ้าพวกแกเข้ามา ฉันจะจัดการผู้หญิงคนนี้เสีย เขาพูดพร้อมกับจ่อคมมีดไปที่เธอ เมฆและกล่ำหยุดชะงัก พวกเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร สุชินยิ้มเยาะ พวกแกน่ะแพ้แล้ว ยอมแพ้ซะเถอะน่า ทั้งสองมองหน้ากัน และพุ่งเข้าใส่สุชินและสมุนของพวกเขาในทันที การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น เมฆและกล่ำต่อสู้กับสุชินและสมุนของพวกเขาอย่างดุเดือด พวกเขาใช้ทุกอย่างที่หาได้เป็นอาวุธ แต่ทันใดนั้นตะก้อนก็นำกำลังตำรวจเข้ามาในโกดัง หยุดเดี๋ยวนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจตะโกนด้วยเสียงอันดังก้อง พร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้า ทุกคนหยุดนิ่ง นั่งคุกเข่าลงที่พื้นและยกมือขึ้นเหนือหัว เมฆรีบวิ่งไปหาปูนา เขาแก้มัดให้แก่เธอ ปูนาได้กอดเมฆเอาไว้แน่น เธอดีใจมากที่เขามาช่วยเธอเอาไว้ได้ กลับมองดูเมฆและปูนาด้วยความยินดี เขาดีใจที่ปูนานั้นปลอดภัย ปูนาขอบคุณเมฆและกล่ำที่ช่วยเธอเอาไว้ เธอบอกว่าเธอจะไม่มีวันลืมบุญคุณของพวกเขาเลย สุชินและสมุนของพวกเขาถูกจับและลงโทษ พวกเขาต้องชดใช้ความผิดที่พวกเขาได้กระทำขึ้น พ่อคะ ลูกยังไม่อยากแต่งงานตอนนี้หรอก แต่ลูกพอจะรู้แล้วนะ ว่าใครรักลูกอย่างแท้จริง ลูกขอเวลาศึกษาดูใจกันก่อนนะคะ ได้สิ พ่อตามใจลูก พ่อตามใจลูกเสมอ ตาก้อนพูด จริงเหรอคะพ่อ ถ้าพ่อไม่ติดขัดอะไร ลูกขอสองคนเลยได้ไหมคะ ตาก้อนได้ยินเช่นนั้นก็ทำตาโต มันจะดีหรือลูก ปูนาหัวเราะล่าด้วยความสุข เธอรู้แล้วว่าใครกันที่รักเธออย่างแท้จริง ไม่คิดหวังทรัพย์สมบัติที่เธอมี ไม่มองเธอที่ภายนอก แต่เรื่องนี้คงต้องใช้เวลาและความรักนำพาไป ตาก้อนเห็นลูกสาวมีความสุขก็รู้สึกยินดี ไม่นานนักเขาก็ได้จัดงานแต่งงานให้ทั้งสามคนอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากแต่งงานกัน ปูนาก็ได้ช่วยเมฆรักษาปู่จนหายดี เมฆซาบซึ้งในน้ำใจของปูนา ทั้งสามรักและดูแลกันเป็นอย่างดี และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขตลอดมา